ห้า ความลับนะคะในการทำคลิปให้คนดูเป็นล้าน คนไลค์เป็นหมื่น ความลับก็คือ คุณโชคดีมากค่ะ ครู feeling กำลังจะบอกเคล็ดลับทั้งหมดนะคะ ภายใน ห้า วินาทีนี้หลังจากที่คุณกดปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือแล้วก็กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คุณได้กดปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือหรือยัง คุณได้กดปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือเพื่อเป็นค่าครูให้ครู feeling หรือยังคะ ถ้าคุณกดแล้วก็ไปเรียนได้เลยค่ะ โอเค วันนี้อยู่คอนโดพี่สาวนะคะ แล้วก็แสงดี แล้วก็ครู feeling ทำบล็อก แล้วก็บอกเคล็ดลับไปใน Instagram นะคะ ก็มีเพื่อนๆสนใจเยอะมากๆเลย ครู feeling ก็เลยโอเค มาบอกความลับให้ก่อนละกันทั้งหมดมี ห้า ข้อ แต่วันนี้บอกไปก่อนข้อหนึ่งนะคะ ตั้งใจฟังดีๆ เพราะว่าสิ่งที่กำลังจะบอกต่อไปนี้คือหัวใจสำคัญในการทำคลิปนะคะ ยุคใหม่เลย ไม่ว่าคุณจะมาออกหน้ากล้องนะคะ เพื่อที่จะโปรโมทธุรกิจ สร้างตัวตนหรือว่า whatever ทำอะไรก็ตาม หรือว่าอยากจะดังนะคะ หัวใจสำคัญเลยก็คือ ยอดวิวไม่สำคัญค่ะ ถ้าคลิปของคุณมันช่วยเหลือใครหรือว่าไม่ได้ให้คุณค่าอะไรเลย ถึงแม้ว่าคุณทำออกมาแล้วคนจะดูร้อยล้าน สิบล้าน ไม่ว่าจะกี่ล้านวิวหรือคนเยอะเนี่ย แต่มันไม่ได้ช่วยใครเลย มันก็ไม่มีประโยชน์เลย แต่ในทางกลับกันถึงแม้ว่าคุณจะทำคลิปออกมาแล้วมีคนดูแค่คนเดียว สองคน สามคน แต่สิ่งที่คุณทำออกมา มันทำแล้วมันเปลี่ยนชีวิตเขา แล้วเขาได้ดูเนี่ย นั่นต่างหากคือหัวใจสำคัญในการออกคลิป ในการออกหน้ากล้อง ในการทำคลิป หรือว่าสอนสิ่งดีๆ หรือการโปรโมทธุรกิจแบบยุคใหม่ ย้ำว่ายุคใหม่นะ เดี๋ยวนี้เราไม่ทำอะไรแบบเดิมๆแล้ว เราต้องอัปเดตตามโลกให้ทันนะคะ ครู feeling จะบอกความลับอีกข้อหนึ่งให้เป็นข้อมูลเด็ด เป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ สำหรับคนที่ออกหน้ากล้องคุณต้องรู้ความลับข้อนี้เลยว่าความสนุกความมันความ enjoy ที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ที่ยอดวิวอย่างเดียว ความสนุกมันอยู่ที่ตอนลงมือทำด้วย มันคือหัวใจของความสำเร็จในการทำทุกๆอย่าง ความมันมันอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ส่วนหนึ่งส่วนตัวนะ ครู feeling แบบเป็นคนขี้เบื่อใช่ไหม ก็จะสนุกในการแต่งตัวในการออกหน้ากล้อง สนุกในการหาสถานที่ สนุกในการหาแสงสวยๆนะคะ แล้วก็เนี่ยมีแผนเที่ยวตลอดเลย เที่ยวคือไม่ได้อยากจะเที่ยวนะ เที่ยวเพื่อที่จะให้ฉากข้างหลังเนี่ยมันเปลี่ยน แล้วก็สอนเนื้อหาดีๆ เห็นไหมความสนุกมันไม่ได้มีอยู่แค่ที่ยอดวิวอย่างเดียว โอเค มันอาจจะเป็นรางวัลนิดนึง ส่วนหนึ่งเป็นการบอกผลลัพธ์ว่าสิ่งที่คุณทำไป ถ้าคุณทำคอนเทนต์ที่ถูกต้องนะ แล้วช่วยฐานแฟนที่ถูกต้องนะ แล้วเขาได้รับสิ่งดีๆเนี่ย มันอาจจะเป็นรางวัล แล้วก็กำลังใจเล็กๆน้อยๆ แต่มันไม่ใช่สิ่งดีๆทั้งหมดที่คุณจะได้รับ มันไม่ได้อยู่แค่ที่ยอดวิวอย่างเดียว เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม เห็นแบบยูทูบเบอร์ฝรั่งนะคะ เขาแบบเปลี่ยนมุมตลอดในการทำคลิป เอาบ้าง เอาบ้าง แสงดีนะคะ โอเค ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีคอนเทนต์ที่ออกมาเนี่ยเยอะมากๆเลย แล้วมันก็จะมีหลายๆรูปแบบในการให้สิ่งดีๆต่างกันนะคะ บางคลิปก็จะให้ value หรือให้คุณค่าในการให้ความสุขให้ entertainment นะคะ แต่สิ่งที่ feeling ทำและสิ่งที่คุณได้รับนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณตั้งใจจะสอนเนี่ยมันเป็นแบบ information นะ แล้วก็เทรนด์ในตอนนี้โอ้โหบอกความลับอีกแล้ว มันต้องดูแล้วสนุกด้วย ดูแล้วได้ความรู้ด้วยนะคะ เอ้ยนี่แทบจะเป็นความลับข้อสองแล้วนะ จดๆไปจดๆไป มันก็จะเป็นประมาณนี้ feeling ถือว่า feeling โชคดีนะคะ ที่ทำคอนเทนต์จริงๆก็ทำไปเยอะแล้วแหละ แล้วก็ได้ลองถูกลองผิดมาเยอะ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยได้เรียนกับอาจารย์ที่เป็นนักธุรกิจระดับโลก แล้ว feeling ทำมาแล้วจริงๆรู้สึกว่ามัน work ใช่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันช่วยเหลือคนได้จริงๆนะถ้าย้อนกลับไปดูคลิปของ feeling ใน YouTube นะเมื่อสมัยปีที่แล้วปีนี้ไม่ค่อยได้ทำแล้วนั่นคือการทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ contact lens นะคะ สิ่งที่ feeling ได้รับนะคะนั่นก็คือมันเปลี่ยนชีวิตคนที่ใส่ contact lens จริงๆ เขามาคอมเมนต์แล้วเราแบบเฮ้ย เราแบบน้ำตาไหลจริงๆนะตอนอ่านคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ทำล่าสุดก็ทำใน IG Reels ใช่ไหมคือทำสนุกสนุกแหละแต่ผลลัพธ์มันแบบดีมากนะคะ ผลตอบรับกระแสดีมากจนคนถามเข้ามาเยอะมากว่าทำคลิปยังไงนะคะ แล้วก็ไม่ได้วิวเยอะอย่างเดียว คนที่ดูคลิปของ feeling ไปชีวิตเขาเปลี่ยนเลย feeling สอนเรื่องมารยาทเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องทำคลิปแบบนี้แหละสนุกสนุกสอนด้วยเพราะเราชอบเล่น ไอ จี อยู่แล้วนะคะเอ่อตอนนี้คลิปน่าจะถ้ารวมรวมวิวรวมน่าอยู่เจ็ดล้านเกือบจะแปดล้านวิวแล้วนะก็สอนสนุกสนุกทำสนุกสนุกนะคะ enjoy อันนี้คือสิ่งที่คุณควรจะต้องได้รับด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราจะทำคลิปหรือว่าออกหน้ากล้องหรือให้ความรู้คนเนี่ยไม่ใช่มีแต่คนดูที่ได้อย่างเดียวเราเองก็ต้องได้เหมือนกัน ก็คือความสนุกในการสอนความสนุกในการทำคลิปนะคะ แล้วก็การได้เสพผลลัพธ์ว่าเออแฟนคลับเพื่อนๆของเราเนี่ยผลลัพธ์ดีๆในชีวิตเขามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนั่นก็คือความสุขอีกอย่างหนึ่งในการออกหน้ากล้องในการทำคลิปของ feeling นะคะใครที่ดูคลิปของ feeling ไปนะคะที่เป็นเกี่ยวกับสอนทำคลิปแล้วก็วิดีโอหรือว่าอื่นๆมีผลลัพธ์อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต feeling เลยมันเป็นกำไรไม่ว่าคุณจะดูคลิปของ feeling เพื่ออะไรเนาะสร้างตัวตนหรือว่าขายของหรือว่าอะไรก็จำเคล็ดลับทั้งหมดอันเนี้ยไปใช้ได้เลยมันอาจจะฟังดู mass mass มันอาจจะดูฟังแล้วดูขัดกับสิ่งที่คุณเรียนมาคุณทำทันทีแบบไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่า feeling ไม่เคยพูดถึงเรื่องขายของไม่เคยสอนคุณให้ขายของ feeling สอนเน้นแต่การให้เพราะอะไรเพราะว่าการให้ที่จริงใจสักวันหนึ่งคนที่เขาดูคลิปเราเนี่ย เขาดูเรื่อยๆเขาชอบเราเขารักเราอยู่แล้ววันหนึ่งอ่ะเขาแบบเฮ้ยดูคลิปเราบ่อยมากๆเขาก็เดี๋ยวเขาสงสัยเองว่าเราขายอะไรเดี๋ยวเขาก็จะมาถามเองว่าเราเฮ้ยขายอะไร <laughs> อยากซื้ออยากอุดหนุนหรือว่าถ้าคุณพูดเอ่อให้ผลลัพธ์เกี่ยวกับสอนวิธีการใช้สินค้าของคุณเนี่ยถ้าเขามีปัญหาในเรื่องนั้นๆหรือต้องการใช้สินค้านั้นๆสุดท้ายเขากลับมาหาใครเขาก็กลับมาหาคุณไม่ต้องเครียดเลยอย่าง feeling ทำทุกอย่างสนุกสนุกอะกลายเป็นว่าอะคอร์สขายทำคลิปก็ขายได้อุปกรณ์ขายคอนแทคเลนส์ก็ขายได้อาหารเสริมก็ขายได้ว่า feeling ทำอะไรเน้นในการให้ไม่ต้องไปเครียดเรื่องขายของก่อนออกหน้ากล้องให้ไปก่อนให้ไปก่อนให้ไปก่อนอันนี้เป็นสัดส่วนเลยนะจากเอ่อเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง alux dot com ที่ feeling ชอบเรียนอีกเหมือนกันนี่ก็คือเป็นอีกเว็บไซต์นึงนะคะเขาจะบอกสัดส่วนในการให้เลยว่าให้หกสิบนะคะแล้วก็ขายสี่สิบแต่ว่าของ feeling ก็จะเน้นให้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ใครอยากซื้ออะไรอุดหนุนอะไรก็มา ขายของแบบสนุกเอามันนะคะ โอเค จะไปและคลิปนี้มาไวไปไวเอาความลับเด็ดๆมาบอกนะคะ ถ้าคุณชอบให้ครู feeling สอนเกี่ยวกับการทำคลิปหรือว่าการทำคลิปวิดีโอไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนนะคะ ก็คอมเมนต์หนึ่งเข้ามาหน่อย เพราะว่าครู feeling จริงๆเองอ่ะก็ทำสนุกสนุกแต่ว่าคอนเทนต์ที่ทำส่งออกไปเนี่ยมันมีประโยชน์ไง แล้วก็วิวก็เยอะ แล้วคนก็ถามเยอะมากว่าทำยังไง ซึ่งเราก็บอกตลอดว่าเฮ้ย ยอดวิวมันไม่สำคัญนะเพื่อน สิ่งที่สำคัญจริงๆ คือสิ่งที่เราให้ และคอนเทนต์ที่ดีมันต้องขายได้ด้วยตัวมันเองนะคะ แล้วก็ขายถูกคนด้วยนะ ไม่ใช่ทำคอนเทนต์แล้วขายให้กับฐานแฟนที่ไม่ถูกคนนะคะ ถ้าใครชอบให้สอนเยอะๆ ก็คอมเมนต์หนึ่งกันเข้ามาเลย ถ้าตอนนี้วิวรวมน่าจะอยู่ที่เอ่อเจ็ดล้านเกือบจะแปดล้านวิวแล้วนะตอนที่อัดคลิปนะคะ แล้วก็ปัจจุบันมีคนสอนเยอะมากเลย เวลาที่คุณเรียนเนี่ยคุณก็ต้องเอ่อ realize คิดนิดนึงว่ามันถูกต้องไหม อย่างครู feeling อย่างที่บอกเรียนถูกอาจารย์จริงๆ แล้วก็ได้ลองทำแล้วมันถูกต้องแล้วก็มันดีนะคะ แต่ว่านานๆทีจะสอน เพราะว่าเนี่ย feeling ไม่รู้ว่าฐานแฟนหรือว่าเพื่อนๆของ feeling เนี่ยชอบไหมนะคะ แต่ที่มาสอนวันนี้เนี่ยเพราะว่าเขียนบล็อกไปนะคะ แล้วก็ทำแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มใน ไอ จี ไปแล้วคนอยากรู้เยอะก็เลยโอเคมาอัดเป็นบล็อกด้วย แจกเพื่อนๆใน YouTube ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบให้กลับมาทำกลับมาสอน แล้วก็ยังมีเคล็ดลับเหลืออีกนะคะ สี่ข้อวันนี้ให้ก่อน หนึ่งข้อ คอมเมนต์หนึ่งเข้ามาค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ครู feeling ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ